มันจะดีสักแค่ไหนค่ะ เมื่อคุณผู้ชมลงทุนบ้านให้เช่าในโครงการที่อยู่ในสนามกอล์ฟค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ บนเนื้อที่ดิน 56 ตารางวา แต่ว่ามีผู้เช่าที่การันตีการเช่าแล้ว สาม ปีนะคะ วันนี้เอสเตอร์ขอพาคุณผู้ชมเข้ามาชมบ้าน เชิญเลยค่ะ
ตามมาด้วยกันเลยค่ะ
สำหรับบริเวณด้านหน้าของบ้านนะคะ เราได้ปูหญ้าไว้ค่ะ ได้ปูหญ้าเทียมซึ่งมีคุณภาพดีมากๆ สามารถที่จะซับน้ำฝนหรือว่าน้ำค้างได้อย่างสบายเลยค่ะ แล้วก็ทนแดด เรียกว่าทนทั้งแดดทั้งฝนเลยค่ะ ส่วนของบ่อปลาคาร์ฟนะคะ ตรงนี้ทั้งเจ้าของบ้านและผู้เช่านะคะ ก็มีความตั้งใจที่จะให้เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าบ่อปลาคาร์ฟหรือปลาคาร์ฟอยู่ที่บ้านหลังไหนนะคะ บ้านหลังนั้นจะมั่งคั่งค่ะ ส่วนด้านหน้านี้นะคะ คุณผู้ชมจะเป็น terrace ของหน้าบ้าน step ที่เดินเข้ามาก็ง่ายสะดวกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านนี้นะคะ จะสามารถวางโต๊ะเก้าอี้เอาไว้นั่งพักผ่อนได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าด้วยการที่มีต้นไม้ แล้วก็หันหน้าไปทางทิศทางทิศตะวันออกนะคะ ทำให้บ้านนะคะเย็นสบายยามบ่าย ยามเช้าก็สามารถนั่งจิบชากาแฟรับแดดตอนเช้าได้ค่ะ เดี๋ยวเอสเตอร์จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในด้วยกันนะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณโคโค่นะคะ เป็นผู้เช่าบ้านค่ะ คุณโคโค่แล้วก็เถ้าแก่หวังนะคะ เช่าบ้านอยู่ที่นี่ สาม ปีกับลูกๆที่เรียนโรงเรียนนานาชาติลานนาค่ะ ยินดีมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีมาก สวัสดีค่ะ
ก็สำหรับชั้นล่างนะคะ คุณผู้ชม ตรงโซนนี้เป็นโซนนั่งรับประทานอาหาร ซึ่งมีพื้นที่กว้างมาก สามารถวางโต๊ะนั่งได้ถึง แปด ท่านนะคะ และก็ส่วนด้านบนนี้นะคะ จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ Hi ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นที่มีโซฟาเซตที่กว้างมากนะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังระเบียงด้านหน้า ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณผู้ชมได้เห็นว่าสะดวกมากในการที่จะเดินออกจากห้องนั่งเล่นของบ้านหลังใหญ่ ออกไปนั่งเล่นด้านหน้านะคะ และส่วนนี้นะคะเป็นครัวที่แยกส่วนจากห้องรับประทานอาหารค่ะ สามารถที่ทำอาหารที่มีกลิ่นแรงหรือว่าใช้น้ำมันเยอะได้สบายเลยค่ะ ส่วนครัวนี้นะคะได้ทำเป็นครัวยุโรปค่ะ ส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็เป็นของ เม็กซ์ ค่ะ และก็มีเตาอบด้วยนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนของซิงค์ที่จะเตรียม อุปกรณ์ทำอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์สองซิงค์นะคะ แล้วก็อีกฟากหนึ่งก็มีเคาน์เตอร์มี cupboard สะดวกสำหรับการที่จะหยิบจับและก็ใช้ของใช้ในครัวค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะได้ต่อเติมไว้เป็นโซนซักล้างค่ะ สะดวกสบายสำหรับคุณแม่บ้านที่จะซักผ้าแล้วก็ตากผ้าตรงนี้ค่ะ เมื่อเดินออกมาก็จะเชื่อมต่อกับห้องครัวเลยนะคะ ตรงนี้จะเพิ่มความสะดวกให้กับคนในครอบครัวและก็แม่บ้านเลยค่ะ และสำหรับห้องโถงด้านล่างนะคะ ก็จะมีห้องน้ำเพื่อความสะดวกของคนในบ้านนะคะ ห้องนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากค่ะ และตอนนี้เอสเตอร์ก็อยู่ที่ชั้นสองแล้วนะคะ เดี๋ยวขอพาคุณผู้ชมเข้ามาดูในห้องนอนใหญ่ค่ะ สำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็ ลักษณะของห้องนอนนะคะ ก็จะมีตัว walk-in closet อยู่ด้านหน้าเลยค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่มาก แล้วก็เมื่อเข้ามาในโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตเตียงที่นอน และเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดมาพร้อมกับ Air Conditioner และที่สำคัญที่สุดค่ะ สำหรับไซส์นี้บ้านนี้ห้องนอนใหญ่มีระเบียงด้านหน้าด้วยค่ะ สำหรับห้องนอนที่สองค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับลูกนะคะ เป็นห้องที่เซตเตียงเป็นแบบ Queen Size ไว้แล้วค่ะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูห้องที่สามด้วยกันนะคะ เมื่อเดินออกมาจากห้องนอนที่สองนะคะ ก็จะพบห้องน้ำนะคะ สำหรับห้องน้ำนี้ค่ะ จะเป็นห้องที่มีแยกโซนแห้งและก็โซนเปียกค่ะ แล้วก็มีสีสดใสมากเลยนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นห้องนอนที่สามค่ะ สำหรับห้องนอนลูกชายห้องนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างชมวิว เป็นวิวสวนของบ้าน ซึ่งเป็นเสน่ห์ของบ้านค่ะ ภายในห้องนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างสามารถวางเตียง Queen Size และ King Size อันนี้เราจัดไว้เป็น King Size เลยนะคะ มาพร้อมกับโต๊ะทำงาน โต๊ะเรียนหนังสือของลูก แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในโครงการที่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนานาชาติลานนาค่ะคุณผู้ชม โรงเรียนนี้เป็นหลักสูตรอังกฤษค่ะ คุณผู้ชมตัดสินใจซื้อไว้ลงทุนแล้ว รับรองว่าจะไม่ผิดหวังค่ะ